กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เราก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดถูกใจบวกผู้ติดตามในแฟนเพจของ Facebook กันค่ะ วิธีการเข้าเว็บไซต์นะคะ ก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็คลิกเข้าสู่เว็บไซต์ตรงนี้เลยค่ะ เมื่อเข้ามาสู่เว็บไซต์ kmm-th กันแล้วนะคะสำหรับใครที่เป็นสมาชิกอยู่แล้วก็สามารถคลิกเข้าสู่เว็บไซต์ด้านล่างตรงนี้ไปได้เลยค่ะ และใครค่ะที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกค่ะ ก็สามารถคลิกข้างบนตรงนี้ค่ะ เข้าไปสมัครสมาชิกกันก่อนเนาะขั้นตอนการสมัครสมาชิกก็ง่ายมากๆเลยกรอกข้อมูลตามนี้กันได้เลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมติดข้างล่าง2ช่องนี้ด้วยนะคะ หรือสมัครผ่าน Gmail ก็สามารถคลิกข้างล่างตรงนี้ค่ะ แล้วก็สมัครผ่าน Gmail ไปได้เลยนะคะ เนื่องจากเราค่ะเป็นสมาชิกอยู่แล้ว เราก็จะขออนุญาตกลับออกไปค่ะ แล้วคลิกเข้าสู่เว็บไซต์ตรงนี้เลย เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ และนี่ก็เป็นหน้าตาของเว็บไซต์ค่ะ เราก็จะเลือกแพลตฟอร์มข้างบนตรงนี้กันก่อนนะคะ วันนี้ก็จะอยู่กับ Facebook ค่ะ แล้วก็มาเลือกหมวดหมู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็จะเลื่อนลงมาค่ะ แล้วก็ใช้เป็นเพิ่มถูกใจบวกติดตามแฟนเพจค่ะ บริการตรงนี้ค่ะ ก็สามารถเลือกเป็นบริการอะไรก็ได้เนาะที่ต้องการได้เลยนะคะ ก็ลองอ่านดูนะ ความเร็วกับเรทราคาก็จะแตกต่างกันออกไปเนาะ หรือว่าจะเลือกตามเราเป็นอันแรกตรงนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็เลื่อนลงมาค่ะ ลิงก์ตรงนี้ค่ะ เราก็จะไปที่หน้า Facebook ของเรานะคะเปิดเพจของเราขึ้นมาเลยนะ แล้วก็กดคัดลอกลิงก์ด้านบนตรงนี้ค่ะ นำมาใส่แท็บเลย แล้วก็ใส่ปริมาณ วันนี้ก็จะเพิ่ม 100 คนนะคะ ข้างล่างก็จะเป็นเวลา แล้วก็เป็นค่าบริการทั้งหมดค่ะ แล้วกดสั่งซื้อด้านล่างตรงนี้เลย เมื่อขึ้นแถบสีเขียวแบบนี้นะคะ ก็แสดงว่าเราทำการสั่งซื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะคะ และสำหรับบริการอื่นเพิ่มเติม หรือว่าจำนวนเงินไม่พอเนาะสำหรับผู้ที่เข้ามาใช้บริการใหม่นะคะ ก็สามารถเติมเงินได้ตามขั้นตอนนี้เลยนะ มาที่เมนูเติมเงินตรงนี้ค่ะ ช่องทางการเติมเงินค่ะ ก็จะมีทั้งหมด 5 ช่องทางตรงนี้ด้วยกันนะคะ ช่องทางแรกค่ะจะเป็นการสแกน QR code ทุกธนาคารค่ะ แล้วก็มาใส่จำนวนเงินด้านล่างตรงนี้เนาะ แล้วกดเติมเงินตรงนี้เลย ก็สามารถสแกนจ่ายตรงนี้ไปได้เลยนะคะ หรือว่าจะบันทึกรูปไปแล้วก็สแกนจ่ายกันก็ได้นะ ช่องทางต่อไปนะคะ ก็จะเป็นแอปอั่งเปา Wallet ค่ะ ก็สามารถดำเนินการในแอปอั่งเปา Wallet เสร็จสิ้นตามนี้กันได้เลยนะ เสร็จแล้วนะคะ ก็นำลิงก์เนาะจากแอปอั่งเปา Wallet นะคะ มาใส่ข้างใต้ตรงนี้ แล้วก็กดยืนยันด้านล่างตรงนี้ค่ะ อันต่อไปค่ะก็จะเป็นชิวเพย์นะคะ เราก็มาใส่จำนวนเงินด้านล่างตรงนี้เหมือนเดิมเลยนะ แล้วก็มาเลือกที่การจ่ายของเราได้เลยนะคะ อยากสแกนจ่ายหรือผ่าน True Money Wallet หรือแอปธนาคารต่างๆ เขาก็มีตามนี้ให้เราเลือกนะ แล้วก็มีตู้บุญเติมด้วยนะคะ อันต่อไปค่ะก็จะเป็นคริปโตค่ะ เป็นการโอนเงินผ่านต่างประเทศเนาะ แล้วก็สามารถอ่านคำแนะนำด้านล่างตรงนี้นะคะ แล้วก็ดำเนินการตามไปได้เลยค่ะ ส่วนอันสุดท้ายค่ะก็จะเป็น True Money Wallet ค่ะ แล้วก็มาใส่จำนวนเงินด้านล่างตรงนี้เหมือนเดิมเลยนะ แล้วก็ข้างล่างตรงนี้ก็จะเป็นค่าธรรมเนียมแล้วก็ยอดรวมทั้งหมดเนาะ แล้วกดเติมเงินตรงนี้นะคะ ส่วนขวามือตรงนี้ค่ะ ก็จะเป็นประวัติการเติมเงินของเราทั้งหมดนั่นเองนะคะ ไปดูเมนูต่อไปค่ะ ไปดูประวัติการสั่งซื้อกันค่ะ เลขข้างหน้าตรงนี้ค่ะก็จะเป็นเลขรหัสออเดอร์ของเรานะคะแล้วก็เป็นออเดอร์ของเราทั้งหมดค่ะที่เราทำการสั่งซื้อไปเนาะส่วนขวามือตรงนี้นะคะก็จะเป็นสถานะของแต่ละออเดอร์ค่ะออเดอร์ของเรานะคะที่มีการสั่งซื้อไปเมื่อสักครู่นี้เนาะก็รอดำเนินการอยู่นะคะสำหรับใครที่เข้ามาใช้งานอาจจะมีปัญหาเนาะเกี่ยวกับออเดอร์ที่ล่าช้าหรือยังไงนะก็สามารถติดต่อแอดมินได้ทางตัวช่วยเหลือตรงนี้เลยค่ะเราก็จะมาเลือกคำสั่งซื้อตรงนี้นะคะแล้วก็ใส่เลขรหัสออเดอร์ข้างหน้าเมื่อกี้ลงไปพบปัญหาอะไรเนาะแล้วก็ใส่ข้อความนะคะหรือต้องการใส่รูปภาพก็สามารถคลิกแตกไฟล์ตรงนี้แล้วก็นำรูปภาพเข้ามาได้เลยนะแล้วกดส่งตัวตรงนี้นะคะเมนูต่อไปก็จะเป็นการแนะนำเพื่อนค่ะแล้วก็สามารถคลิกคัดลอกลิงก์ตรงนี้เนาะแล้วก็ส่งให้เพื่อนของเราไปได้เลยนะหากเพื่อนของเราสนใจแล้วก็ได้คลิกเข้ามาใช้บริการนะคะเราก็จะรับอัตราคอมมิชชั่นอีก 5% ด้วยนะคะค่ะเราก็จะกลับไปดูที่ Facebook ของเรากันเนาะไปดู ยอดไลค์กับยอดผู้ติดตามเพจของเราเนาะ ก็ตอนนี้นะคะยอดถูกใจนะอยู่ที่32คนยอดผู้ติดตามอยู่ที่91คนเดี๋ยวเราก็จะขออนุญาตรีหน้าจอกันก่อนเนาะ ก็ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะคะยอดถูกใจจาก32คนก็ขึ้นมาเป็น132คนนะคะยอดผู้ติดตามจาก91คนก็ขึ้นมาเป็น191คนกันเลยนะแทบใช้เวลาแค่แป๊บเดียวเองเนาะเมื่อกี้เรากดสั่งซื้อไปยังไม่ถึง5นาทีกันเลยก็ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะคะก็เป็นบริการที่ดีแล้วก็รวดเร็วมากๆเลยก็ต้องลองเข้ามาใช้บริการกันนะและทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นหน้าตาของเว็บไซต์ kmm-th ค่ะเป็นเว็บไซต์ที่ดีมากๆเลยเนาะก็ลองเข้ามาใช้นะคะลองเข้ามาศึกษากันดูได้ค่ะสำหรับวันนี้ใครสนใจเราได้แปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างคลิปแล้วเนาะก็สามารถคลิกเข้ามาใช้บริการกันได้เลยนะคะหากวันนี้ผิดประการใดไปก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยค่ะก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ